ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จักวิชาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดังรูปอะไรสักได้ทุกอย่างมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
อาจารย์ครับ ได้เหยื่อมาหนึ่งลายแล้ว
อ๋อ
อ่ะอาตีบอกเขา
ขอโทษครับ ท่านคืออาจารย์เพิงพวงแรง ซึ่งเก่งทั้งศักดิ์เสกเลขยังใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมีธุระอะไรอาตี
คือว่าต้องกลางมาสักมังกือครับ
มีแต่มังกร
มังกรเอาเจ็กหัวตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนวกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บคาบแก้ว แล้วฝังมุกลวยนะอาจารย์
เอาทุกอย่างเลย
ครับอาจารย์
เจ็บนะ
อ้วทงไล่
ทนได้
ครับ
อ่ะนอนลงเดี๋ยวทำให้
เอาเลยเอา
ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลัง วตะมะคังปะกาเสนโต อันตัวกูคือมังกราโย นั่งยองโยแล้วลงเข็มมนเพียงเจ็บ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 
เป็นไงตี
โอ้ยอาจารย์ครับ ผมว่ามังกรเอาหัวเลี้ยวก็ไล่ครับ
เอาแล้ว
อะไรยังไม่ได้ลงเข็มเลยเหลือหัวเดียวแล้วเหรอ
คือว่ามาคิดไล่ว่ามังกรหัวเลี้ยวปากเปียวว่องไว ถ้ามังมีเจ็กหัวมังแย่งกันจริงครับอาจารย์
อ๋ออย่างนั้นเลย
หัวเร็วดีกว่า
ตกลงเอาหัวเดียว
ครับอาจารย์
อ่ะหัวเดียวก็หัวเดียววะ
เข็มแรก
นะโมนะโมผีกลัวไม่กล้าจะโจนาคานังเหนียวเข้มข้น ฝ่าดงแข้งคน20 คนไม่ยับไม่ยนแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงเจ็บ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 
เป็นไงตี
โอ้ยอาจารย์ครับโอ้ย ผมว่ามังโอ้ยยา มีเข็มมา
นี่ขนาดเข็มทู่นะ
โอ้ยยาอาจารย์ครับ ว่ามังกรไม่ต้องคาบแก้วก่อไล่
เฮ้ยตะกี้บอกว่าคาบแก้วด้วยนี่นา
คือว่ามานึกครึ่งไล่ว่ามังกรมังคาบแก้วมังกินอะไรไม่ถนัด เพราะแก้วมังคาปากไม่ต้องคาบแก้วนะครับอาจารย์
ตกลงไม่คาบแก้ว
ครับอาจารย์
อ่ะไม่คาบก็ไม่คาบวะ
อ่ะ ไล่
มหาอุดที่หยุดปืนใหญ่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่พลันเขี้ยวงาทุกสิ่งเข้ามายิงฟันยิงได้ทั้งวัน ไม่หวั่นจริงๆเพียงจึก
โอ้ยจัก
เป็นไงเล่าตี
ไอ้ยาซีเลียว
นี่ขนาดสักมือเปล่านะ
อาจารย์
อะไร
ผมว่ามังกรนี่นะ ไม่ต้องเอาเท้าเอานิ้วเอาเล็บก็ได้
เฮ้ยมังกรก็ต้องมีเท้านิ้วเล็บไม่มีเท้านิ้วเล็บเป็นมังกรได้ยังไง
ใช่
อาจารย์อย่าเถียงผมดิ
อ้าว
ผมอยู่เมืองจริงมาก่อน
ทั้งนี้
รูพญานาคยังไม่มีอะไรเลย
เจ้าอย่างนั้นเหรอ
จะเอาแบบนั้นอะ
เจ้าอย่างนั้นเหรอ
ครับอาจารย์
อ่ะไม่มีก็ไม่มีวะ
ไม่มีละ
เอาเข็มมา
ได้ เอาแบบไม่มีอะไรเลย
โอมหาระรวยใครเห็นงงวยผูกใจชายหญิงปัญญาจะแจ่มหัวแหลมเหมือนลิงถึงพาต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึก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 
รอดก็ใจเย็นแล้ววะ
อาจารย์
อะไร
ตกใจอะ
อะไรเนี่ย
เข็ม
เข็ม
เข็มมีรูระบายอากาศเลย
เข็มลุ่งใหม่
โอ้ยมีปากด้วย
โง่ไปสังเกตอะไร
อาจ
เอายังไงอาติ
ปากเข็ม
ารย์ครับ ผมว่ามังกรไม่ต้องมีเก็กก็ลาย
อาติเอ้ยเลิกเลิกเลิกโอ้ไม่สักไม่เสกเลยแล้ว
ว่าเรียบ
ลงแบบนี้ต่อไปแล้วก็ไม่เอาหนวดเอาเขาเอาเขี้ยวมังกรถ้าไม่กลายเป็นงูเขียวเต็มดิเคงูดินปลาไหลเสะเดือนมาไงเพราะนั้นไป
โอ้โหแล้ว
นี่ก็เหมือนกันครับอาจารย์ <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว แขกจงตายมาเอาอีกแล้ว
กลับไอ้ตีกลับเร็ว